เดี๋ยวนะเขาอัดคลิปหน่อยนะพี่นะ
จ้ะ
คนอื่นเขาจะได้รู้ว่า เอ้ย เรา เราซื้อจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ทั้งแท้ทั้งเก๊ป่น บางอย่างเล่นไม่เล่น อย่างอันนี้ก็ลั่นนี่เหรียญ เหมือนแบบว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรหรอก แต่ว่าเหมือนเขาเขาลานมาเองจากตอนที่เขาปั๊มอะ เหมือนชำรุดตอนปั๊มอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะพี่ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็มาเช่าพระกันนะคะ แถวแถวปากเกร็ดค่ะ เอ่อ พี่ท่านนี้นะคะ มีพระเครื่องเป็นเต่านะคะ แล้วก็เป็นพระฝั่งนี้นะคะ เจ้าคุณนออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีกรอบทองด้วยนะคะ คือ พระที่เลี่ยมอยู่เนี่ยเป็น เอ่อ เหมือน เป็นพระที่ไม่ได้นิยมอะนะคะ พี่เขาก็เลยโอเค แบ่งปันกรอบทองให้กับทางร้านเรานะคะ พี่ทางบ้านถ้ามีแบบนี้ทางร้านเรารับซื้อรับเช่านะคะ ส่งรูปมาได้เลยค่ะ